หนี หนีมาหาโฆษกเนี่ยหนีมาหาปู่ ปู่ให้หลบเลย เอาซองให้ปู่เดี๋ยวปู่จะตบรางวัล เอาปู่จะตบรางวัลด้วยเนี่ย
นี่ยัง
เฮ้ยหนูอย่าบัง
อันมัจฉา
เฮ้ยชอบ